สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 28 พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอเอาละยังไงปืนจะยื่นตัดหน้าทุกทีมแล้ว 70 ล้านยูโรทาบทามวิกเตอร์โยเคเรสให้จงได้โดยกันนี้แฟนแมนยูทำตาปริบๆนะฮะเมื่ออาร์เซนอลยื่นข้อเสนอถึง 70 ล้านยูโรในการขอซื้อตัววิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอาร์เซนอลเดินหน้าจริงจังในการที่จะไล่ล่าดาวยิงรายใหม่มาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยบรุษทาบทามทั้งเบนจามินเชสโกของแอร์เบริซิกและก็วิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนไปพร้อมกันนะล่าสุดคาริเอโรเดอมัน5นะฮะสื่อในโปรตุเกสได้รายงานข่าวบอกว่าจอชโคเอนเก้ประธานร่วมของสโมสรและก็ผู้บริหารได้นัดพบกับอาซันเซนตินกันยาเอเจนต์ของโยเคเรสหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลหญิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แข้งปืนสาวคว้าแชมป์มาครองด้วยการชนะบาร์เซโลนาไป1-0 ที่กรุงบริสบอนประเทศโปรตุเกสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทีมปืนใหญ่พร้อมจะยื่นข้อเสนอประมาณ 70 ล้านยูโรรวมถึงค่าเหนื่อย 7 ล้านยูโรต่อปีและก็เงินกินเปล่าในการเซ็นสัญญากับทางด้านของโยเคเรสเพื่อจะปิดดีลแย่งดาวยิงทีมชาติสวีเดนรายนี้ในขณะนี้ให้จบได้ขณะที่เซตินกันยาเตรียมจะนำข้อเสนอดังกล่าวนี้ไปแจ้งกับทางด้านของบอร์ดบริหารของสปอร์ติ้งลิสบอนให้ได้รับพิจารณาในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะเป็นว่างานนี้นะผมปืนใหญ่จะโชว์ศักยภาพนะฮะยิงนัดเดียวนะผมไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันผีจะว่ายังไงเรามาดูข่าวต่อมากันครับ หนึ่งในนักเตะที่แมนยูเคยเล็งเอาไว้มาธิอุสหนุนบาเยิร์นเซ็นเลเอาดีกว่าไหมเมื่องานนี้ราฟาเอล เรเอานะฮะอีกหนึ่งตัวละครที่ทางด้านของฝั่งแมนยูเคยเล็งเอาไว้ซึ่งเป็นแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสของเอซีมิลานเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกตามมุมมองของอดีตแข้งทีมเสือใต้ โดยหน้าของฝั่งโบรธามาติอุสนะฮะตำนานแข้งชาวเยอรมันนีนั้นก็สนับสนุนให้บาเยิร์นมิวนิกเซ็นสัญญากับทางด้านของราฟาเอล เอเรอัลแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสของเอซีมิลานมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของสกายเยอรมนีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยทางด้านของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเองนั้นก็วางแผนนะฮะในการเสริม แนวรุกฝั่งซ้ายในช่วงหน้าร้อนในครั้งนี้ก่อนที่มาติอุสตำนานสโมสรต้องการจะเห็นทีมเสือใต้เซ็นสัญญากับทางด้านของ เบรอัลปีกตัวเก่งของทัพปีศาจแดงดำในครั้งนี้ผมเชื่อได้เลยนะว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการลมหายใจใหม่ตำแหน่งนี้เรียกว่าแนวรุกฝั่งซ้ายราฟาเอล เลอาจะเป็นทางเลือกที่ดีมาติอุสที่กล่าวนักเตะทีมชาติโปรตุเกสตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเล่นปีกซ้ายให้กับมิลานแต่เขาสามารถจะเล่นกองหน้าตัวเป้าได้อีกด้วยซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าบาเยิร์นต้องการตัวสำรองสำหรับแฮร์รี่เคนเมื่อเขาต้องการจะพักฟื้นโดยเลอาเองจะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะสำหรับหน้าของฝั่งแนวรุกของบาเยิร์นมิวนิกเนื่องจากว่าเขากำลังจะอายุ 26 ปี และก็จะสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งซึ่งจะทำให้แวงซองกอมบานีมีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นและจาก มุมมองด้านทางด้านของสถิติในลูกชาวโปรตุเกสเองนั้นเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้านมากกว่าทางด้านของคาโอรุมิโตมะ โคดี้กักโปหรือว่าทางด้านของโรดิโกโกเอสในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปเยการินี่เปิดเผยไม่แปลกใจเลยนะที่แอนโทนีสร้างผลงานดีกับทางด้านของเบติสโดยการนี้ทางของทางฝั่งบานูเอลนะผมเปเยการินี่กุนซือจอมเก่าของเรอัลเบติสเองนั้นเปิดใจไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่แอนโทนีปีกบราซิเลียนจะทำผลงานได้ดีกับทางด้านของทีมชี้มองเห็นศักยภาพในตัวของเขาในครั้งนี้ดีอยู่แล้วโดยปีกทีมชาติบราซิลที่เพิ่งจะมีชื่อกลับไปติดธงแชมป์แซมบ้ากันอีกครั้งเขาคนนี้ได้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในการเล่นให้กับทางด้านของเรอัลเบติสโดยยิงไปแล้วมากถึง8ประตูกับอีก5แอสซิสต์พร้อมกับพาทีมเข้าชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่จะพบกับทางด้านของเชลซีในวันพุธที่ถึงนี้โดยทางด้านของฝั่งเปเยการินี่ได้กล่าวถึงแอนโทนีก่อนเกมสำคัญในวันพุธนี้บอกว่าผมเองนั้นรู้สึกประหลาดใจเพราะว่าผมเนี่ยรู้จักเขามาตั้งแต่ก่อนที่อยู่กับที่อังกฤษแล้วเมื่อเขาย้ายมาที่นี่เขานั้นดูเหมือนว่ามีความมั่นใจกับแนวทางที่เขาเล่นและก็เชื่อมั่นกับสไตล์การเล่นของเขาเป็นอย่างมากเขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากเลยนะสำหรับเราเขาอยากที่จะล้างแค้นที่เบติสและเขาทำได้ตามแนวทางของฉันเองเราเองนั้นก็รู้ดีนะว่าแอนโทนีสามารถที่จะทำได้เขาเป็นนักเตะชั้นยอดเลยก็ว่าได้และมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทางด้านของฝั่งเรอัลเบติสจะช่วยยกระดับอาชีพของเขาให้เติบโตยิ่งขึ้นโดยเมื่อถูกถามนะว่าทำไมเจ้าตัวนั้นไม่สามารถที่จะทำผลงานนะฮะ ได้ไม่คุ้มค่าตัวกับการที่จะเล่นให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูเปเยคารีก็ตอบว่าให้ความเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณทำผิดพลาดในครั้งนี้เมื่อต้องซื้อนักเตะด้วยมูลค่าขนาดนั้นบางทีเองอาจจะมีหลายเหตุผลที่แอนโทนีไม่สามารถจะทำเร็วเล่นได้ตามแนวทางที่ตอนอยู่เป็นอยู่ในตอนนี้กับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเรียกว่ามีคำตอบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันการกลับมาของเขาอีกครั้งอาจจะดีก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงขีดเส้นตายเมื่ออันทีรันให้เวลากับบรูโน่ 72 ชั่วโมงตัดสินใจลาแมนยูหรือไม่โดยอันทีรันให้เวลากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมของฝั่งแมนยูเพียงแค่ 72 ชั่วโมงในการตัดสินนะว่าจะตอบรับข้อเสนอมูลค่ามหาศาลเพื่อจะย้ายออกจากทางทีมปีศาจแดงไปเล่นกับทางด้านของลีกซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่โดยเดลี่เมลรายงานข่าวบอกว่าข้อเสนอของอันทีรันนะฮะของจะเพิ่มเงินให้กับทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดส จากเดิมเนี่ยที่เจ้าตัวนั้นรับอยู่นะฮะประมาณ 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จะเพิ่มเป็น 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีซึ่งมูลค่าของสัญญาจะมีมูลค่าที่สูงถึง200ล้านปอนด์ตลอดระยะเวลา3ปีรวมถึงมีโบนัสด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้ดาวเตะของแมนยูจะต้องตัดสินภายใน 72 ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งก็สร้างแรงกดดันอย่างมากให้กับดาวเตะรายนี้ที่อนาคตในการค้าแข้งของเขากับทีมปีศาจแดงดูไม่แน่นอนซะแล้วโดยก่อนหน้านี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเองได้พูดถึงอนาคตของเขาหลังจากที่แพ้นัดชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกบอกว่าผมเนี่ยพูดตรงไปตรงมาเสมอผมพูดเสมอว่าผมอยู่ที่นี่จนกว่าสโมสรจะบอกกับผมว่าถึงเวลาต้องไปแล้วผมกระตือรือร้นที่จะทำหน้าที่นี้มากกว่าเพื่อที่จะนำวันดีๆมาสู่สโมสรในวันที่สโมสรคิดว่าผมนั้นมากจนเกินไปหรือถึงเวลาที่ต้องแย่งกันแล้วโดยฟุตบอลก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับคุณไม่มีวันรู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นแต่ผมพูดมาตลอดและผมเองก็รักษาคำพูดของผมในครั้งนี้เพิ่มเติมเหมือนกันนะถ้าสโมสรคิดว่าถึงเวลาที่ต้อง แยกทางกันเพราะว่าต้องหาเงินหรืออะไรก็ตามทีมันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละครับฟุตบอลก็เป็นแบบนี้นั่นแหละนะอย่างไรก็ตามโรเบน อาโมริมผู้จัดการทีมของฝั่งแมนยูยังคงยืนกรานว่าจะไม่ขายบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกจากทางทีมไปโดยกล่าวบอกว่าเขาคนนี้สำคัญสำหรับเราจริงๆนะและสำคัญสำหรับสิ่งที่ต้องการจะสร้างให้กับทางทีมทีมนี้เพิ่มเติมในครั้งนี้โดยเราได้พูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งแล้วคุณก็สามารถจะเห็นได้จากผลงานของเขาคุณสามารถเห็นได้จากความเป็นผู้นำของเขาในครั้งนี้คุณเห็นถึงความหลงใหลในที่เขามีต่อเกมไหมช่วงเวลาที่ยากลำบากไหมบรูโน่เนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบนะเขาควรทำเพราะว่าเขาเป็นกัปตันทีมโดยตัวแทนของบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้เจรจากับทางด้านของอัลฮิลาลนะฮะมาสักระยะหนึ่งแล้วตามการรายงานข่าวก็ระบุเลยนะว่า กองกลางกัปตันทีมของเราเนี่ยสนใจที่จะย้ายทีมโดยทำกำหนดเวลาอยู่เพียงแค่ 72 ชั่วโมงอาจจะกดดันให้เขาต้องย้ายทีมหรืออาจทำให้แมนยูต้องเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้เนื่องจากว่าโรเบน อาโมริมไม่ต้องการจะเสียผู้เล่นคนสำคัญของเขาไปในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็เรียกว่า 72 ชั่วโมงนะฮะสำหรับดีลของบรูโน่ถ้าไม่ออกมาตอนนี้เงินจำนวน100ล้านปอนด์ที่ทางด้านของอัลฮิลาลจะซื้อนั้นก็คงไม่มีความหมาย เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงตอบครั้งแรกเลยนะเชลซีเปิดเผยแล้วอนาคตของซานโชหลังส่อแววจะส่งตัวกลับแมนยูในขณะนี้ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะขอพูดกันหน่อยก็แล้วกันเมื่อเอนโช มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซีอันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศปะทะกับทางด้านของเรอัลเบติสทีมอันดับที่ 6 ในลาลิกาสเปนแข่งขันในค่ำคืนนี้เวลา 02:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าเชลซีเตรียมจะส่งเจดอนซานโชกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยังไม่พอใจกับผลงานระหว่างการยืมตัวมาใช้งานในฤดูกาลนี้แม้ว่าจะมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดจำนวนอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,075 ล้านบาทกรณีจบ ฤดูกาลสูงกว่าอันดับที่ 15 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เกิดขึ้นในขณะนี้ อย่างไรก็ตามเชลซีอาจจะยอมจ่ายค่าปรับจำนวน 5 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 215 ล้านบาทเพื่อจะส่งตัวจาดอนซานโชกลับไปที่แมนยูแทนการเซ็นสัญญาร่วมงานแบบถาวรทำให้เอนโช มาเรสกาถูกถามถึงเรื่องนี้ก่อนที่จะดวลกับเรอัลเบติสเพื่อที่จะลุ้นแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในครั้งนี้นั่นเองนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ